มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนิงปณิตาเปิดใจทั้งน้ำตา จินเป็นฝ่ายขอหย่า มีผู้หญิงคนใหม่ทีก็ขอหย่าทุกครั้ง เขาบอกว่าถึงไม่มีคนนี้ก็จะหย่า จากกรณีที่ทำเอาโลกโซเชียลงงหนักมากๆ หลังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์คลิปของชายหญิงคู่หนึ่งที่สนามบิน มีท่าทีรีบเดินมองซ้ายมองขวา และฝ่ายชายลากกระเป๋าใบใหญ่ให้กับฝ่ายหญิง ซึ่งเจ้าของทวิตโพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า อีกกี้คิดว่าใช่นะคะ เราตาไม่ฝาด #อีกกี้สรุปเขาเลิกกันแล้วใช่ป่ะ #วันสงกรานต์ พอสังเกตไปที่ใบหน้าของฝ่ายชายก็แอบคล้ายสามีของนางร้ายคนดังที่กำลังมีปัญหาครอบครัวกันอยู่ตอนนี้นะคะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่านางร้ายกับสามีจะหย่ากันไปแล้วหรือยัง เพราะว่าฝั่งนางร้ายเองเพิ่งจะโพสต์ move on ไปหมาดๆนี่เองค่ะ น่าคุ้นๆอยู่นะ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ทักว่าสายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร ต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหม จะบอกให้ว่า TG อะไรนั่งตรงไหน ก่อนที่หนิงปณิตาจะมาตอบกลับในเวลาอันรวดเร็วบอกว่าเขาบังเอิญพี่ จินไปทำงานกับหุ้นส่วนไปกันหลายคนด้วย ตั๋วเต็มไปกลับคนละ flight หมดเลย partner เขาจองตั๋วให้ค่ะ จากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าวก็ตอบกลับสาวหนิงว่าพี่เชื่อนะ น้องเชื่อพี่ไหมจ๊ะ ก่อนจะเจออีกคนมาคอมเมนต์ว่าแหมบนเครื่องเขาก็บังเอิญนั่ง BC ติดกันด้วยนะพี่ แล้วสาวหนิงก็ตอบกลับไปว่าในวันที่เราแย่ที่สุดหนูรู้ว่าใครคือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกันเลย รักและศรัทธาหมดใจ ล่าสุดในรายการคุยแซบโชว์มีช่วงหนึ่งของรายการที่หนิงเองเล่าว่าข่าวช่วงวาเลนไทน์ตอนที่กลับมาที่ไทย พี่ๆที่เคารพหลายท่านก็ทนไม่ไหวเรียกเข้ามาคุย แต่ก็พูดไปแล้วว่าจินเองต้องการหย่า จินมีผู้หญิงทีก็ขอหย่าที ทุกครั้งหนิงก็ผ่านปัญหามาได้ ครั้งนี้หนิงเหนื่อย มันกระทบกับครอบครัวทุกปัญหาต้องมีการแก้ไขทั้งสองฝ่าย แต่พอทุกคนเรียกเข้าไปคุยก็จบแบบเดิมว่าเราสองคนจะทำให้ดีที่สุด หลังจากกลับจากเกาหลีจินพูดว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิก หนิงถามว่าเราจะรับผิดชอบลูกด้วยการให้ข้อเสนอ แล้วก็ได้ทำบันทึกข้อตกลงให้ถูกกฎหมาย แต่เอกสารนี้มันก็ไม่จบ จินเองไม่มาทำอะไรในสิ่งที่เขาตกลง ถ้าวันหนึ่งหนิงเกิดอะไรขึ้น คนเป็นแม่จะรู้ดีว่าความมั่นคงของลูกเรามันจะเป็นยังไงในอนาคต หนิงห่วงอย่างเดียวก็คือลูก และหนิงขอแค่อย่างเดียวเป็นสิ่งที่เล็กมากๆ แต่ว่าอย่างน้อยให้ลูกได้รู้สึกภูมิใจว่าพ่อยังคงรักลูกมาก เราเองต้องการเอกสารแบบละเอียด เอกสารฉบับนี้หนิงได้เซ็นเรียบร้อยแล้ว และเป็นแค่ข้อตกลง ยังไม่มีการเซ็นใบหย่า ตอนนี้หนิงรอเคลียร์ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เราเองไม่รู้แล้วว่าเราจะทำตัวยังไง จะแก้ปัญหาหลังบ้านให้ดีที่สุด ถ้าหนิงไม่ลุกขึ้นมาเดินนำเรื่องนี้ก็จะไม่มีวันที่จะจบ หนิงปณิตาเปิดใจทั้งน้ำตา จินเป็นฝ่ายขอหย่า มีผู้หญิงคนใหม่ทีก็ขอหย่าทุกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ